สวัสดีค่ะ พบกับช่องปากโปกินแซ่บเด้อ มื้อนี้สิพามากินตำบักแตงเด้อพี่น้องตำบักแตงนี่ตำบักแตงบ่เผ็ดปานใดเด้พี่น้อง ใส่บักพริกหลายหน่วยเด้ประมาณสามหน่วยนี่แหละพี่น้องหลายบ่พวกเจ้าว่า นี่แหละหมูมีหมูมีหมามีหยังแน่แล้วนี่มีไอ้ปลาหมึกพร้อมเด้อพี่น้อง แต่ว่าแขวข่อยนี่ ยังยำบ่ทันได้เบิ่งหน้าตาข่อยตอนยำนะพี่น้อง แขวไปถอนมาสองซี่พี่น้อง จักข่อยสิ กินได้จังซ้ำได้ดอกพี่น้องมึงดูเบิ่งหน้าตาข่อยเวลากิน ห้องก็สิหกจักหน่อยเด้อพี่น้องขออภัยหลายสาวโรงงานก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องห้องก็สิหกหกจักหน่อยบ่มีเวลานะพี่น้องมีแต่เวลานอนอย่างเดียว <laughs> แต่ว่าเมื่อวานก็ไปจัดหมูหมูกระทะมาแล้วพี่น้องจัดหมูกระทะกับน้องสาว ขนาดเมื่อวานเพิ่งถอนยังกินได้นี่พี่น้อง มื้อนี้เจ้าคิดว่าข่อยสิกินได้บ่ข่อยก็อมเอาอมแล้วก็เตะลงกูเตะลงกูแล้วเตะอย่างซีนผู้ใดก็ได้มายำให้ข่อยกินแหน่เด้อข่อยปวดแขวข่อยแฮงข่อยยำบ่ได้นะ เจ็บแฮงหลายเด้พี่น้องทรมานคัก คันย้อนเวลากลับไปข่อยสิบ่เฮ็ดดอกแขวนี่ข่อยปวดแฮง แต่ฉีดยาชาข่อยก็ปวดแฮงพอแฮงแล้ว ยังถอนของข่อยซั่วสิเซาจักมื้อบุนี่ข่อยสิเซา แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคของข่อยดอกในการกินเทิงปวดเทิงกินไปแล้วข่อย เดี๋ยวเบิ่งปีนหน้าปีนหลังสิกินทางใดดี ยำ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 เตะลงกูอย่างเดียวพี่น้อง กินกับข้าวเจ้า อันนี้ผัวก็บ่ได้อยู่นำดอกพี่น้องผัวก็ไปเฮ็ดงานพี่น้อง ก่อนสิมาเฮ็ดงานข่อยก็นี่แหละ กินข้าวซะก่อนพี่น้องประหยัดเงิน ชีวิตสาวโรงงาน ต้องประหยัดเงินเด้อพี่น้องถ้าบ่ประหยัดเงินนี่โอ้ยบ่มีกินแล้ว วันค่าแรงวันละสามร้อย เฮ็ดงานจนเหี่ยหีย่อยค่อยสิได้เงินเข้าแต่ละบาท ข่อยก็เมื่อยอยู่ข่อยก็อดเอาพี่น้อง อย่าถามหาเรื่องโบนัสเลยพี่น้อง เศรษฐกิจจั่งซี้จักสิได้ส่ำใดล่ะพี่น้องเอ้ยข่อยก็ กินแล้วก็เว้าไปฝอยไปผู้เดียวข่อยตามประสาผีบ้าล่ะพี่น้องเอ้ยอย่าถือสาเด้อ ปลาหมึกปลาหมึกขนาดข่อยถอนแขวมานี่ข่อยยังบ่บ่เป็นอุปสรรคในการกินข่อยเลยปลาหมึกข่อยก็อมอมอมแล้วแล้วข่อยก็เตะลงกูเลยข่อยว่าข่อย ถ่ายยากแน่นอนเลยพี่น้อง เพราะว่า อาหารจักสิย่อยบ่ย่อยดอก เพราะว่าข่อยบ่ค่อยยำนะยำก็ปวดนะข่อยก็เตะลงกูโลด คักอีหลีข้อยสุดยอดแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เสื้อผ้ามือสองติดต่อข้อยได้เด้อพี่น้อง ข้อยสิไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอยู่ เสื้อผ้ามือสองที่ข้อยบ่ใส่แล้วบางตัวข้อยก็ใส่เที่ยเดียวบางตัวข้อยก็บ่ใส่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ท่าเด้อพี่น้องจักมื้อใดดอกท่าประมาณมื้อวันเสาร์ข้อยหยุดวันเสาร์อาทิตย์พู้นล่ะแล้วข้อยสิไลฟ์สดขาย อันนี้ก็ขี้ฝอยเว้างงๆผู้เดียว แต่ว่าข้อยบ่ได้ข้อยบ่ได้ถ่ายตอนตอนข้อยตำบักแตงข้อยฟ้าวแรงข้อยย้านบ่ทันงาน ยังสิไลฟ์สดอีกเดะพี่น้องไลฟ์สดขี้ฝอยซื่อนะคน คนสิไปเฮ็ดงานต้องไลฟ์สดขี้ฝอยเว้านำหมู่ ข้อยก็ไปแล้วเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับคนที่มา